น้องๆเดอะสตาร์
ครับ
7
6 แน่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 
ไม่ได้ วันนี้มาดูโตโน่เพื่อน ก่อน
ก็ ดีใจแทนพี่โตโน่ครับดีใจว่าแบบว่า คือดูแล้วแบบตอนที่ออกมาตอนท้ายเนาะเราทุกคนปรบมือให้แต่ว่าเหมือนกับว่า เฮ้ยสำเร็จแล้วพี่เราทำสำเร็จแล้ว สมกับที่ซ้อมมาเหนื่อยแล้วแบบกลับบ้านดึกทุกคืนอย่างเงี้ย ดีใจด้วย
ครับก็ <laughs> สนุกมากครับ ก็แอบอิจฉาพี่โตโน่หลายๆฉากที่แบบว่าได้คลุกคลีกับผู้หญิงอะไรอย่างงี้
พี่รู้เลยว่าเป็นฉากไหน พี่รู้ครับ
คิดเหมือนกันดิ
อ้าวไม่ใช่
ครับสนุกมากครับแล้วก็วันนี้ได้เห็น
ต้องมาดูครับแล้วจะรู้
ความแบบว่าประสบความสำเร็จไปอีกก้าวหนึ่งของพี่โตโน่ครับได้เล่นละครเวทีแล้วก็เก่งมากๆครับ
ใช่ครับ
แบบว่ามีอะไรติชมไหมแจ้ง
เพราะถ้าเรื่องตีเนี่ยมันไม่ได้แล้วคือแบบประมาณว่า มันเกินแบบที่เราคือจากปกติเราเคยเห็นพี่โตโน่ร้องเพลงร็อกร็อกร็อกแล้วพอเรามาดูแบบนี้แบบว่า เออเก่งอ่ะแบบพี่เก่งมากอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ
ใช่ครับ
เกมประทับใจเขาตรงไหนบ้าง
คือประทับใจทุกฉากเลยก็ว่าได้ค่ะ แบบว่าอยากให้มาดูกันจริง ๆ เพราะว่าแบบประทับใจมากๆทั้งการร้องของพี่เขาที่พัฒนาขึ้นแบบว่าเยอะมากๆ แล้วก็ประทับใจทั้งตัวพี่แพทพี่แบงค์แล้วก็พี่โตโน่เองด้วยค่ะ ชอบมากๆค่ะ
ไอ้บอกว่าโตโน่เล่นแข่งไปนิดนึงอะไรอย่างนี้เรารู้สึกไงกับพี่
เพราะว่า
ไม่ยอม
แข็งของเขานี่ไม่ได้เล่นแข็งเขากล้ามแข็งครับเขาเลยดูแข็งอ่ะ
พาไปไกลได้ไหม
เอ้าไม่ใช่จริงๆแล้วพี่เขาเป็นคนที่
ไอคิดอะไรวะ
ไม่คิดครับคือพี่เขาเป็นคนที่มี inner สูงเราสามารถเห็นได้ทางแววตาของเขาครับเขาจะแสดงออกทุกอย่างทางแววตาจริงๆฮะ
เก่งมากชอบใครที่สุดในนี้ตัวละคร
ถ้าต่อไปที่พี่โตโน่ก็คงจะดูธรรมดาไป เอาเป็นแม่พี่โตโน่ดีกว่า
เฮ้ยชอบเหมือนกันชอบ
แม่พี่โตโน่นะครับ
ชอบมากชอบมาก
คือลงมาถึงเสร็จปุ๊บต้องไปถามพี่ทีมงานว่าพี่ครับแม่พี่โตโน่เป็นใคร
แม่ในเรื่องนะครับ แม่ในเรื่อง
เขารู้เขารู้
เหรอ
แม่ตีเล็ก
แม่ตีเล็กแม่ตีเล็ก โอ้โหแบบ
เขาร้องเพลงเพราะมาก
เอาแม่ตีเล็กลงเลยยังครับ พอละพอละ พอร้องออกมาทีนี่ขนาดผมอยู่แถว A นะ ผมรู้สึกได้ถึงแรงกระแทกเลย
โอ้ขนาดนั้นเลย
ความจริงต้องพูดว่าผมอยู่แถว Z ใช่ไหมเพราะแถว A อยู่หน้าสุดเลย แต่สุดยอดจริงครับโอ้โหขนลุกเกือบทุกครั้งที่เขาออกมาเลยครับ
คิดไหมคะว่าแบบโอ้โหพี่โตโน่ของเรานี่ที่แบบอยู่ด้วยกันมาตลอดที่จะเล่นได้ดีขนาดนี้
ก็คือมีความเชื่อมั่นในตัวพี่เขาอยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่าพี่เขาก็มีความพยายาม แล้วก็ตั้งใจที่จะทำผลงานดีๆออกมาให้กับทุกๆคนได้เห็นกัน ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงมาติดตามได้เลยค่ะหงส์เหนือมังกรค่ะ
น้องกันมากดีกว่าฐานะที่เราเป็นแชมป์เดอะสตาร์เนอะเสียใจบ้างไหมที่แบบเฮ้ยทำไมโตโน่ได้ไปเล่นทำไมเราไม่ได้เล่น
ไม่เลยครับ ต้องบอกว่าบทนี้เกิดมาเพื่อพี่โตโน่เลย
เพื่อพี่โตโน่ครับ
ใช่ครับใช่ครับบท
กันกันฮึกันเราไส้ ไม่ได้ไม่ได้
คือต้องบอกว่า บทนี้ character นี้ต้องพี่โตโน่คนเดียวครับตีเล็กครับ แล้วก็
หล่อมากหล่อมากจริง
ตอนแรกนี่ตอนแรกแบบ
ใช่แล้วก็ดีใจกับพี่โตโน่ด้วยที่วันนี้ที่แบบว่า ได้มีผลงานให้พวกเราได้เห็นด้วย แล้วก็ต้องบอกว่าพวกเราก็เป็นกำลังใจให้พี่โตโน่เสมอๆครับผม
ครับเนี่ยถ้าใครบอกว่าพี่โตโน่เล่นไม่ดีนะลิศเถียงขาดใจเลยครับพี่โตโน่เขาอินมาก
ใช่
กลับมาถึงบ้านเนี่ยเวลาลิศขัดใจทีไรปุ๊บ
ต่อย
หลังแหวนเตะตบ
อ้าวอ้าวอ้าวงั้นถ้าเวลาถูกใจล่ะ
เวลาถูกใจกัน
บ้า
ต่อยจ้า
บอกว่าได้เห็นเขาไหมว่าเฮ้ยเขาซ้อมหนักขนาดไหนอย่างเงี้ย
ลิศได้มาดูซ้อม
ครับ
เป็นเขาซ้อมกันคือซ้อมกันดึกมากอย่างที่ว่าคือลิศพักที่เดียวกันพี่โตโน่ถ้าวัน คือ ลิศจะกลับไปแล้วจะเจอพี่โตโน่กลับบ้านแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งแบบบ่อยมาก
แล้วทำไมลิศกลับเที่ยงคืนตีหนึ่งอะ
พี่โตโน่ครับ
แล้วลิศล่ะ
ลิศกลับมานอนรอตั้งนานแล้ว
อ๋อ
ครับ
มันเขาเครียดด้วยไหมอ่ะหลาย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 คนบอกว่าเครียด
เครียดได้ไหมก็ถ้าเกิดเครียดน่าจะเป็นเครียดของเรื่องของการแบบว่าอยากแสดงออกมาให้ดีเขาอยากคือหลาย ๆ คนอาจจะคาดหวังกับเรื่องนี้ไงครับแล้วคือทั้งพี่แพทพี่แบงค์พี่โตโน่เองคือทุกคนคือแบบว่าตั้งใจทำออกมาให้ดีก็เลยว่าอาจจะแบบว่ามีเครียดกันบ้าง แต่ว่าพี่เขาก็คือเหมือนกับว่ายังไงอ่ะก็คือเต็มที่เพราะว่า ก็คือไม่ท้อไม่อะไร เพราะว่าถึงดึกหรือว่าจะยังไงก็แบบว่าสู้ๆเต็มที่เพราะเขาอยากให้ออกมา
ถ้าเซ็งๆกลับมาก็มาอัดลิศเล่น
ครับ
ระบายอารมณ์
ได้
เขามีบอกว่ามาบ่นๆกับเราบ้างไหมคะว่าแบบเฮ้ยเหนื่อยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ของกันก็จะแบบไม่ค่อยได้เจอพี่โตโน่ครับแต่ว่าจะมีโอกาสได้ถามข่าวๆว่าเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมเพราะรู้ว่าละครเวทีเนี่ยซ้อมหนักมากๆครับแล้วก็ถามว่าเป็นไงบ้างก็โดนดุหรือยังอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็จะบอกว่าแรกๆจะไม่มีครับช่วงหลังก็จะมีบ้างอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็พี่โตโน่บอกสู้ๆครับ
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าเขาเล่นละครเวทีมีฉากไหนที่แบบเราจะเมาส์เขาบ้างไหม
แหม
โอ้แหมพี่แหม
มันไม่รู้เลยไม่รอดจากไหนแล้วล่ะ เล่นจริงมากอ่ะ
เล่นจริงมาก
ก็คงจะเป็นฉาก love scene นะน้องสร้อย
บนเตียง บนเตียงครับ
รู้สึกว่าอันนี้ไม่ต้องเหมือนไม่ต้องฝึกอะไรมากอ่ะ
แหมไม่ว่าพี่เขา
ไม่จริงครับไม่จริงก็ประมาณนั้นครับก็แซวๆกันนะครับ
ครับ
น้องเจนหลายคนก็อยากให้เล่นละคร
อ่า
อยากเห็น
ก็ที่มีข่าวมาว่าพี่โตโน่เล่นแข็งนะครับ ถ้าเกิดว่าเซนไปเล่นนะครับ แข็งดื้อเลย
<laughs>
โป๊กเลยดีกว่า
โป๊กเลย
โป๊กเลยฮะ
ไม่ใช่
ต้องดูต้องรอดู
หลายคนเขาบอกว่ามีข่าวว่าจะลงละครด้วยกับน้อยนี่ตกลงอะไรยังไงชัวร์หรือยังเอ่ย
ครับ ตอนนี้ก็คือเรียกว่าเรื่องละครก็คือมีเปอร์เซ็นต์เรียกว่าไงคือมีโปรเจกต์ไว้แล้ว แต่ว่าเรื่องของวันเปิดกล้องหรือว่าเล่นเรื่องอะไรหรือว่าเล่นกับใครแต่ตอนนี้อุบไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเปิดกล้องแล้วเรามาเซอร์ไพรส์กันทีเดียวดีกว่าครับ
ครับ
อีกคำตอบสุดท้ายนะคะถามเกสฝากอะไรถึงพี่โตโน่ไหม
คือพวกเราก็เป็นกำลัง
เป็นสร้อยไหม
ไม่ดีนะ <laughs> ก็ ไม่อยากดีกว่า <laughs> พูดไม่ออกไม่อยากดีกว่าค่ะ ก็ให้เขาคู่กันไปมันเป็นแบบว่าเป็นการแสดงเนาะอะไรอย่างนี้ ค่ะก็เป็นกำลังใจให้พี่โตโน่นะ เป็นกำลังใจให้พี่โตโน่ตลอดนะคะ พวกเราก็คอย เป็นกำลังใจให้แล้วก็คิดว่าพี่โตโน่เนี่ยจะก้าวขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็
อย่าลืม
ทำผลงานติดตามผลงานพี่โตโน่กันเยอะๆนะคะ
อย่าลืมนะครับต้องมาดูนะครับหงส์เหนือมังกรสนุกมากๆฮะ
ค่ะ
ถามต่อให้อีกนิดนึงน้องเกดมีคอนเซ็ปต์ชุดเป็นไง
ก็ชุดจีน ไม่ใช่โต๊ะจีน ชุดจีน
คือใส่เสร็จปุ๊บถอดออกก็มาคุมโต๊ะ
ตรงนี้ก็ได้เลย
พิมพ์กรอบหรือเปล่า
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้เกดในการทำให้เกดมีความมั่นใจขึ้นเยอะเลย ทุกๆครั้งที่พี่เจอเกดก็จะแบบว่าแซวกันเล่นๆอย่างนี้ตลอด ค่ะขอบคุณมาก
คือเราไม่ได้แซวเล่นกันแซวจริงๆ
แซวจริง
ไม่พอมาไม่ได้เกมไม่ได้เลือกชุดเองแต่ว่าไปยืมภาพผูกปูโต๊ะจีนข้างหลัง มาพันๆก่อนขึ้น แล้วก็ไปติดเครื่องประดับ
ตอนนี้ใช้หมุด
ใช้หมุดปัก
หมุดตรงโต๊ะจีนด้วย พอแล้วโดนยับ
น้องเกดเป็นไงบ้าง
ค่ะ ชุดวันนี้ก็เลือกเองค่ะ เพราะว่าชอบสีม่วงแล้วก็คือแบบ มาทั้งทีก็เอาให้เต็มที่ค่ะ
ก็โดนล้อทั้งคู่เลยเนี่ยโต๊ะจีนนี่ก็ดอกอัญชัน
ค่ะลาเวนเดอร์
ดอกอยู่นี่
ดอกค่ะดอกนี่ค่ะ
เป็นคนพ่นน้ำได้ด้วย
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม